สวัสดีค่ะ ศูนย์วิปัสสนาท่าช้าง จังหวัดจันทบุรี ขอเสนอธรรมะประจำวัน โดยพระวชิรญาโณ
วันนี้ก็มาเทศเรื่องใกล้ตัวจ้ะ อาตมาก็สังเกตอยู่นานแล้วจ้ะคิดถึงสายน้ำนั่นแหละ คิดถึงสายน้ำนะอาตมาก็มองว่าเปรียบเสมือน สายน้ำนั้นน่ะมันเปรียบเสมือนความบริสุทธิ์อ่อนโยนอย่างเงี้ยจ้ะ อาตมาก็มองว่า ขนาดหินนะจ๊ะหินที่เมื่อก่อนน่ะเขามีความแข็งกระด้างมีเหลี่ยมมีคมอย่างเงี้ยจ้ะ มีเหลี่ยมมีคมก็เหมือนกับคนนะจ๊ะที่มีเหลี่ยมมีคม มีสิ่งต่างๆที่ไม่ดีนะกิเลสต่างๆที่ติดตัวสะสมบ่มเพาะมา เยอะแยะมากมายจ้ะแต่ เมื่อเข้ามาในพุทธศาสนาเราเนี่ย โดยมีคำสอนของพระพุทธเจ้าเรานั่นแหละจ้ะมีการขัดเกลานะ จากหินนะจ๊ะที่มันมีเหลี่ยมเวลาเจอปะทะใครเข้าไปบาดเขา ไปกระแทกเขาไปทำให้เขาเกิดมีแผลเต็มไปหมดอย่างเงี้ยจ้ะ พอเมื่อได้ธรรมะของพระเจ้าที่มีความนุ่มลึกอ่อนโยนนั้นน่ะก็ช่วยขัดเกลาให้หินเหล่านั้นนะจ๊ะจนมนกลม พอทีเนี้ยจะไปกระแทกใครหรือแม้กระทั่งปูทางไว้ให้ใครเหยียบอย่างเงี้ยจ้ะก็เหยียบได้ด้วยเต็มฝ่าเท้านะ แล้วก็ด้วยความสบายใจด้วยเผลอๆจะเป็นการนวดฝ่าเท้าให้เรา ให้เส้นเลือดโลหิตและสิ่งต่างๆไหลเวียนได้ดีด้วยจ้ะ ก็เลยอาตมาก็มามองนะจ๊ะขนาดหินนะจ๊ะที่เขามีเหลี่ยมมีคมนั่นแหละอาตมาก็ไปมองสมัยเป็นฆราวาสจะชอบเที่ยวธรรมชาติจ้ะ ก็ได้ไปกวาดสายตามองหินที่อยู่บริเวณน้ำไหลบ่อยๆอย่างเงี้ยจ้ะแล้วก็ตามทะเลอย่างเงี้ย หินนั้นน่าจะสวยเลยนะมนสวยกลมเลย อาตมาก็มามองว่าโอ้โหขนาดน้ำอะจ้ะไม่ได้มีความแข็งเลยนะมีแต่ความนุ่มนะจับไปนี่แทบไม่ติดไม้ติดมือเลยไหล ไปบ่าใส่มือลงไปอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วก็มามองว่าโอ้แม้กระทั่งน้ำเนี่ยที่มันไม่แข็งจ้ะ เปรียบเสมือนความอ่อนโยนนุ่มนวลนั้นน่ะเมื่อไปขัดเกลาชำระล้างจิตใจคนนั้นน่ะก็ย่อมทำให้ สิ่งต่างๆที่มันเกรี้ยวกราดหรือจะบาดลึกคนรอบข้างได้นั้นน่ะทำให้มันมนกลม สบายใสอย่างเงี้ยจ้ะก็ ไปทำร้ายคนอื่นไม่ได้แล้วเพราะถูกการชะล้างด้วยความอ่อนโยนนุ่มนวลบริสุทธิ์แบบเนี้ย อาตมาก็มามองว่าเหมือนกับจิตเราอะจ้ะเวลาถ้าเราได้สั่งสอนนะหรือแม้กระทั่งมีคนน่ะที่มาบอกกล่าวเราพร่ำสอนเราพูดสิ่งนุ่มๆดีๆสงบเยือกเย็นอย่างเงี้ยเราก็ชอบเห็นไหมเปรียบเสมือนน้ำอะจ้ะแม้กระทั่งที่หินนั้นน่ะมีคมค่อนข้างมากเจอสายน้ำไปบ่อยๆสายน้ำไปบ่อยๆสายน้ำไปบ่อยๆอย่างเงี้ยจ้ะ จากหินนะที่มันมีเหลี่ยมคมนั้นน่ะ ก็ลบ ลบลงจงมนได้อย่างเงี้ย แล้วอาตมาก็ดูชอบเดินเที่ยวเล่นทะเลอย่างเงี้ยจ้ะก็มีพวกเปลือกหอยใช่ไหมจ๊ะเปลือกหอยปะการังนั่นแหละ ก่อนที่เขาจะมามนได้อะเขาก็อยู่เป็นปะการังถ้าเราไปเดินไม่ดีเงี้ยเนาะโดนหินโสโครกหรือปะการังบาดได้เลยนะ แต่เมื่อถ้าเขาหลุดมาจากปะการังหรือหินน่ะหลุดมาแล้วกระทบชายฝั่งอ่ะ แล้วทะเลอาจารย์มันก็ซัดขึ้นซัดลงซัดขึ้นซัดลงอย่างนี้ใช่ไหม สุดท้ายอ่ะมันก็ขัดเกลากันเองอาจารย์ด้วยน้ำและตัวของเขาเองอ่ะก็ทำให้คนมมสวยเลยนะเวลาเดินเหยียบก็ไม่เจ็บเท้าอย่างเงี้ยจ้ะ อาตมาก็มาดูว่าไม่น่าเชื่อนะจ๊ะน้ำอ่ะที่ไม่ได้มีความแข็งเลยแต่มีความนุ่มนวลนั้นน่ะช่วยขจัดขัดเกลา ได้ถึงกระทั่งเพียงเนี้ย ก็มองถึงเรื่องธรรมะจ้ะถ้าเราสอนจิตด้วยความอ่อนโยนนุ่มนวลนะจ๊ะแม้ว่าจะพูดกล่าวกับใครนั้นน่ะด้วยความสำรวมระวังวาจาคำพูดนั้นน่ะพูดด้วยความนุ่มนวลอ่อนโยนอย่างเงี้ย ก็จะทำให้ใจผู้นั้นน่ะช่วยขจัด ขัดเกลาแล้วก็เบาบางลงได้ อาตมาก็เห็นความสำคัญของน้ำนี่แหละ ก็เมื่อก่อนจะมีมุกสมัยจีบสาวก็นะจ๊ะเวลาแบบเหมือนสาวๆใจแข็งอย่างเงี้ยหรือว่าคนใจแข็งนะจ๊ะ แล้วก็พูดเปรยไปว่า โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกขนาดน้ำเซาะหินหินยังก่อนเลยอะไรประมาณเนี้ยจ้ะ แล้วก็มีคำพูดโยมนะเน็กมั้งเขาบอกว่า ไอ้คนที่บอกว่าน้ำเซาะหินนะยังก่อนนะแสดงว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะไม่ได้รักผู้หญิงจ้องจะทำลายเขาไงให้หินมันก่อนอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นผู้ชายที่ดีนั้นน่ะต้องน้ำอ่ะต้องอุ้มชูโอบอุ้มหินนั้นน่ะให้ลอยขึ้นได้พยุงขึ้นได้ อาตมาก็มองไอ้โยมหินมันหนักมันจะอุ้มน้ำได้ยังไงมันเป็นไปได้ยากมาก แต่อาตมาก็มองว่า ด้วยธรรมชาติของน้ำอะจ้ะ มันเป็นธรรมชาติที่ดีนะถ้ามองเราไปเปรียบกับธรรมะนะจ๊ะโยมเวลาเห็นสายน้ำใช่ไหมเขาก็จะหลงลนจากที่สูงไปหาที่ต่ำก็คือตามแรงโน้มถ่วงนั่นแหละแต่สายเนี้ยสายน้ำเนี่ยก็คือไปแล้วไม่มีหวนกลับเลยนะเขาเรียกว่าสายน้ำไม่มีการย้อนกลับนั่นแหละ เราจงใช้ชีวิตเหมือนสายน้ำนั่นแหละจ้ะว่าไม่ต้องไปยึดสิ่งเก่าๆอดีตอะไรผ่านไปผ่านมาก็ให้มันผ่านไปเหมือนสายน้ำมันผ่านแล้วผ่านไปเลยไงจ้ะก็ ดำเนินไปตามทางแบบนั้นแหละเราก็ไหลไปนะแต่ก็ไม่ใช่ไหลไปตามโลกนะไหลไปตามกระแสของกรรมไหลไปตามกระแสของที่ชีวิตเราต้องดำเนินไปเป็นแบบนั้นนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเราอะไปยึดอดีตใช่ไหมเพราะสายน้ำมันย้อนกลับไม่ได้อยู่แล้ว ทีเนี้ยน้ำเราก็ต้องไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยเลยนะเพื่อ ไม่ให้มันมีจุดบอดหรือจุดหยุดนิ่งได้อย่างเงี้ยลองสังเกตดูจ้ะถ้าน้ำอ่ะเขาหยุดเห็นไหมหยุดนิ่งเลยนะ เพียงภายไม่กี่วันเองอะจ้ะน้ำเน่าเลย น้ำเน่าเลยก็เหมือนกับการพิจารณาธรรม กับการที่เรายังย่ำอยู่กับที่เนี่ยเราก็จะเน่าได้นะถ้าเราเปรียบกับน้ำอ่ะแต่ถ้าเรามีการที่ให้เขาไหล ให้มีทางน้ำที่ไหลไปแบบเนี้ย ก็จะทำให้น้ำนั้นไม่เน่าใจเราก็ไม่เน่าจ้ะได้มีการพิจารณาทำอยู่เนืองๆได้มีการไหลเวียนสิ่งต่างๆได้เข้ามา ทดสอบจิตใจอย่างเงี้ยแล้วก็ให้มันไหลลื่นผ่านไปได้เนี่ย ก็จะทำให้ชีวิตเราอ่ะดำเนินไปด้วยความราบเรียบง่ายสงบเย็นแบบสายน้ำแบบนั้นเลยจ้ะ แล้วก็ มันมีเนี่ยเรื่องสายน้ำเกี่ยวกับเรื่องจิตนั่นแหละเขาบอกว่ากระบวนการของจิตอ่ะเกิดดับเป็นล้านๆครั้งนะจ๊ะตอนแรกอาตมาก็มองไม่เห็นนะแล้วเขาก็โยมอาจารย์ก็บอกว่าให้นึกถึงสายน้ำอ่ะ สายน้ำมาก่อนที่จะเป็นสายน้ำใหญ่แม่น้ำลำคลองลำธารได้นั้นน่ะก็ก่อกำเนิดมาจากละอองน้ำไหลมาจากต้นไม้เห็นไหมหยดลงมาจากใบไม้สะสมลงมาเป็นหยดเล็กหยดน้อยหยดเล็กหยดน้อยหยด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 จนหยดด้วยความถี่อะจ้ะความถี่จนน้ำอะรวมตัวเป็นสายเดียวกัน เปรียบเหมือนไม่เคย ดังการขาดเลยอย่างเงี้ยจ้ะก็น่ะคือการแสดงของกระบวนการทำงานของจิตนั่นแหละแต่ถ้าเราย้อนไป slow motion อย่างเงี้ย ในหนึ่งวิจิตเกิดดับเป็นล้านๆครั้งแล้วเราก็จะเห็นหยดน้ำอะการกระบวนการทำของจิตอะ ที่มันแบบปึ๊บตึ๊บทีละเล็กทีละน้อยแต่พอทีเนี้ยเราไม่มีสมาธิมากพอจ้ะที่ ไม่เห็นการเคลื่อนไหวของจิตตาทีเนี้ยเราก็เห็นแบบมาเร็วตลอดเลยนะเห็นเวทนา สัญญาสังขารแสดงตัวเด่นเลยตึบตึบตึบมาถึงก็โมโหแล้วมาถึงก็คิดฟุ้งซ่านแล้ว มาถึงก็กระวนกระวายใจแล้วอย่างเงี้ยจ้ะเท่ากับว่ามันมองไม่ทันจริงๆอาจารย์โยมมันต้องใช้สมาธิหล่อเลี้ยงเนี่ย อาตมาก็มามองจะเห็นไหมในความดีในความมีคุณของน้ำอ่ะที่อาตมาพิจารณามาบอกกล่าวโยมเนี่ยต่างๆมากมายเลยจ้ะแต่ มีคุณก็ต้องย่อมมีโทษใช่ไหม แล้วมีโทษเหมือนกันเราก็ไม่ควรทำเยี่ยงอย่างมันสายน้ำก็คือว่าสายน้ำอ่ะโยมเคยเห็นน้ำอ่ะที่มันจะย้อนขึ้นไปปะล่ะก็ไม่มีน้ำอ่ะเขาจะไหลลงที่สูงลงจากที่ต่ำแบบเนี้ยเป็นธรรมชาติเลยเพราะว่าถ้าไม่มีแรงดึงดูดของโลกหรือว่าพื้นที่อ่ะที่มันจะไหลลงต่ำแบบเนี้ยน้ำย่อมไม่ไหลใช่ไหมน้ำอ่ะเขาก็จะมีธรรมชาติที่ไหลลงต่ำแบบเนี้ย ก็เปรียบกับดังจิตเราอะจ้ะจิตเราอะก็ชอบฝักใฝ่หาที่ต่ำแบบเนี้ยแหละ ถ้าเรารู้แล้วจ้ะก็เนี่ยเห็นไหม คุณของน้ำมีต่างๆมากมายเลยให้ชีวิตกำเนิดชีวิตสร้างสิ่งต่างๆลดต้นไม้ใบหญ้าเพิ่มพูนสิ่งต่างๆให้เจริญงอกเงยได้อย่างเงี้ยสุดท้ายก็วนกลับคืนสู่ธรรมชาติแบบเนี้ยแต่โทษของเขาก็คือเขาชอบไหลลงต่ำ ถ้าเราทำตัวเหมือนสายน้ำที่ไหลลงต่ำมาจ้ะเราไม่ได้พิจารณาอะไรใช่ไหม แล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ที่ถูกดึงโดยแรงโน้มถ่วงของโลกเท่ากับว่าโดนโลกกามกิเลสต่างๆอ่ะที่ลุมถึงอยู่แบบเนี้ย เต็มเลย ตอนแรกอาตมาก็ มองว่ากามคุณนั้นนะมันก็มีความสุขนะมันมีความสุขระดับหนึ่งแต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสก็เลยได้รู้สึกว่า มันสุขที่ ไม่สง่าผ่าเผยจริงๆไม่มีแสงสว่างที่มันเจิดจรัสจริงๆอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ากามคุณนั้นน่ะเปรียบเสมือนเชื้อไฟหรือเชื้อเพลิงอะจ้ะที่เราเอาใบไม้ไปสุมหรือเอากิ่งไม้ใบหญ้าจ้ะไปสุมพอเมื่อไฟนั้นน่ะเกิดแสงสว่างใช่ไหมแต่ก็เกิดแสงสว่างที่มัวๆจ้ะเพราะว่าใบไม้สิ่งต่างๆวัชพืชอะไรมันก็จะสร้างควันออกมาด้วยพระพุทธเจ้าท่านก็เลยเปรียบกามสุขเหมือนกับว่ากิ่งไม้ใบไม้ที่เป็นเชื้อเพลิงอะจ้ะพอเมื่อมีไฟใช่ไหมไฟนั้นน่ะก็ไม่สามารถเจิดจรัสแจ่มใสได้ก็เพราะว่า คือมันมีความสุขที่ไม่บริสุทธิ์จริงๆอะจ้ะไม่เสมือนเปรียบกับดวงประทีปอะแหละดวงประทีปที่สว่างไสวในใจเราที่จะส่องสว่างไปทางไหนก็ไม่มีควันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าท่านก็เปรียบไว้ได้ดีเลยนะอาตมาก็เลยมากลับมาใคร่ครวญจ้ะมันก็จริงๆด้วยจ้ะความสุขอ่ะมันก็เพียงชั่วครั้งชั่วคราวอย่างเงี้ย แล้วทั้งๆมันก็มีหมอกมีควันจางๆอ่ะที่คอยบดบังแสงสว่างนั้นอยู่เท่ากับว่าเราโดนกิเลสหลอกแล้วอย่างเงี้ยจ้ะเท่ากับว่ามันไม่ได้แสงสว่าง ที่ทำให้ส่องสว่างโดยที่มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ เราก็ต้องละเอาอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยวันนี้ก็มาเปรียบกับสายน้ำนะจ้ะก็จะ ไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่จ้ะเพราะ วันนี้จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะเทศด้วยเพราะว่าโยมพี่หยกอ่ะเขา เหมือนหลายอย่างเลยจ้ะแล้วพออาตมาส่งไปเขาเป็นไมเกรนด้วยอาตมาก็เกรงใจเขานะ ให้อยากให้เขาพักผ่อนบ้างนะจ้ะ ก็เลยกระตุกกระตุกหน่อย ก็อาจจะเก็บไว้จ้ะแต่รอให้เขาหายป่วยหายอะไรดีแล้วค่อยส่งไปให้อย่างเงี้ยเพราะเหมือนไม่อยากกดดันเขาจะเข้าใจจ้ะเวลาอาตมา ทำคลิปเหมือนกันนะมันปวดหัวนะจ๊ะโยมมันเพ่งแล้วต้องดูเอารูปอะไรมาตัดต่ออย่างเงี้ยเข้าใจจิตใจเขาแหละก็เลยอยากให้เขาพักบ้างจ้ะเห็นไหมพอโทษของการพิจารณาธรรมหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันโต่งถ้ามันสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งเลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ไม่ดีอ่ะพระพุทธเจ้าให้เลยให้เดินทางสายกลางอ่ะจ้ะ เหมือนอาตมาคิดถึงการที่เราจะบรรลุธรรมอย่างเงี้ย มีขนมปังอ่ะชิ้นยาวๆเลยเห็นไหมโยมที่เป็นฝรั่งอ่ะที่เขาชอบขนมปังชิ้นยาวๆอาตมาก็มองแบบนี้เท่ากับว่าเปรียบทางเส้นนั้นอ่ะเป็นเหมือนการพิจารณาธรรมหรือการบรรลุธรรมอ่ะถ้าเรายัดเข้าปากยัดเข้าปากยัดเข้าปากโดยไม่พักเลยอ่ะยังไงก็สำลักจ้ะเราก็ซอยออกมาสัก3ช่วงนี่จะกินละ3ช่วงทำสัก3ช่วงเหมือนเวลาเราปีนเขาอ่ะคนเราไม่สามารถมีแรงที่จะปีนอะไรทั้งวี่ทั้งวันได้ถึงขนาดนั้นหรอกสุดท้ายวันนึงอ่ะเรี่ยวแรงหมดก็ตกเขาอย่างน้อยอ่ะเราซอยกับการที่เราเดินทางไปสู่ฝั่งฝันนั้นน่ะ ซอยซะอย่างน้อยว่าวันเนี้ยให้เราทำสมาธิได้ดีก่อนนะแล้วเราก็ ให้กำไรชีวิตบ้างบอกว่าตัวเองอ่ะผ่านสิ่งนี้แล้วสำเร็จสิ่งนี้แล้วเห็นไหมมันก็จะไม่เหนื่อยจ้ะแล้วเราก็สามารถปีนป่ายเขาขึ้นไปอีกวันเนี้ยเราจะเอารูปขันธ์ให้มันขาดเลยนะพอรูปขันธ์ขาดก็จะปีนขึ้นไปอีกขั้นนึงอีกขั้นนึงก็ได้พักด้วยได้พักได้ให้กำลังใจตัวเองได้พักได้ให้กำลังใจตัวเองแบบเนี้ยโอ้ไม่ใช่ว่าเราจะเหมือนกระต่ายจะวิ่งฝ่าฟันอย่างเดียวจะปีนอะไรก็จะทำอย่างเดียว สุดท้ายอ่ะมันตกก็มันเจ็บนะจ๊ะเวลา โยมเดินอ่ะกับโยมวิ่งอ่ะเดินอ่ะโยมก็จะเห็นสิ่งต่างๆช้าๆนุ่มนวลแล้วก็หลบซ้ายหลบขวาเลี่ยงขวาหลบหนามใบหญ้าได้อย่างเงี้ยแต่พอเราวิ่งนะจ๊ะพอเราวิ่งอ่ะมันด้วยความรวดเร็วอ่ะมันก็หลบได้ที่ไม่สมบูรณ์แบบจริงๆอ่ะสุดท้ายก็ลื่นล้มหัวทิ่มตัวเองนั่นแหละ อาตมาก็มองอย่างนี้ในการที่จะบรรลุธรรมอ่ะไม่จำเป็นต้องไปรีบอะไรขนาดนั้นนะ ก็ทำเรื่อยๆแต่ไม่หยุดสไตล์ของเรานั่นแหละสไตล์ใครสไตล์มันอย่างเงี้ยจ้ะแต่ทีเนี้ย มันตึงมากไปก็ไม่ดีอ่ะก็ต้องควรกลางๆอ่ะจ้ะลดหย่อนลงบ้างไม่งั้นสุขภาพร่างกายสุดท้ายเห็นไหมพอเมื่อ ภายนอกอ่ะก็ไม่ได้บีบเค้นเขาเลยนะแต่สุดท้ายไปบีบจิตอ่ะพอไปบีบจิตอ่ะจิตกับร่างกายมันค่อนข้างจะสมานกันอยู่แล้วอ่ะพอทีเนี้ยจิตมันหาทางออกไม่ได้มันก็ส่งผลถึงร่างกายจะทำให้เส้นเลือดสูบฉีดแรงหรือมันกดดันทับอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นเครียด เป็นไมเกรนขึ้นเลยอย่างเงี้ย อาตมาก็มองว่าเดินไปเรื่อยๆตามแบบของเราดีกว่าถ้าใครอยากจะวิ่งอ่ะก็วิ่งเลยนะอาตมาก็ไม่ได้ว่าไงอ่ะแต่วันนึงล้มมาก็จะรู้จะเจ็บตัวมากกว่าคนเดินอ่ะ อาตมาก็สายชิวนะจ๊ะสายชิวทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีใครมาถามทางหรือมาบอกว่าติดขัดอะไรเงี้ยพอบอกได้อาตมาก็จะบอกเต็มที่เลยนะบอกทั้งนั้นที่เขาเดินล่วงไปก่อนเลยอาตมาชิวไงอาตมาไม่รีบอะไปเรื่อยๆแบบเนี้ยได้แบบไหนก็แบบนั้นนะจ๊ะ ใครอยากจะมาลุทำเร็วแบบไหนก็แบบนั้นแหละ อาตมาก็ขอให้โยมอะซอยขนมปังในการกินไม่งั้นมันจะสำลักติดคอได้หรือว่าแม้แต่การจะบรรลุธรรมหรือเปรียบเสมือนกับการปีนเขาขึ้นไปสุดยอดเนี่ย เราก็ควรจะแบ่งภูเขานั้นนะสัก4เสี้ยวหรือ3เสี้ยวจ้ะพอขึ้นไปชั้นแรกอ่ะก็พักซะหน่อยให้กำลังใจตัวเองว่ามาถึงขนาดนี้เก่งแล้วนะดีแล้วนะพอไปขั้นที่2อ่ะก็ปีนไปก็พักหน่อยให้กำลังใจตัวเองหน่อยเนี่ยพอทำแบบเนี้ยมันก็จะรู้สึกว่าจิตร่างกายได้พักด้วยได้ให้กำลังใจตัวเองด้วยแล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปแบบ ฉลาดชาญฉลาดด้วยมีสติสัมปชัญญะนุ่มๆนวลๆไปแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าเราสักแต่จะเอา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 พอสุดท้ายอาตมาเห็นหลายคนแล้วนะ พอจะถึงจุดสุดยอดจริงๆแล้ว ดันเป็นอะไรก็ไม่รู้เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาแล้วก็หายไปกันในที่สุดเนี่ยปฏิบัติมาดีเลยนะ ไม่รู้ไปไหนจะถึงอยู่แล้วนะไม่ได้พักเลยคนพวกเนี้ยเพียรจัดเลยเพียรมากไม่ได้พักเลยพอจะไปถึงฝั่งจะหยิบธงชัยที่อยู่บนยอดเขาได้แล้ว ยังไงก็ไม่รู้โยมอยู่ๆพลิกซ้ายพลิกขวาหายไปหาย อาตมาก็ เป็นหลายคนนะก็เลยอยากให้สติจะว่า เดินไปเรื่อยๆดีฝ่าเราได้เห็นสิ่งต่างๆสิ่งซ้ายสิ่งขวาเนี่ยที่มันเหลียวมองได้เยอะแยะเลยแต่ถ้าเราวิ่งอ่ะ มันเร็วอะจ้ะมองไม่เห็นทีนี้ล้มมาก็เจ็บตัวเยอะอีกจ้ะ วันนี้ก็พอสมควรในการแสดงธรรมจ้ะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะธามณิโชติรโสยะธา สัพพิริโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีที อายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนินจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พลังภวรุสาปมังกรังราคันตุสาปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวรุสาปมังกรังรักขันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวรุสาปมังกรังราคันตุสาปเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต